กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิไลให้โชคทุกทุกท่านครับ หลังรัฐบาลประกาศผลนะครับเป็นที่เรียบร้อย นะครับแอดวิไลก็ได้สรุปตัวเลขแนวทางสำนักที่เขาที่แตก ให้เบิ่งไปแล้วนะครับ ครับมาในคลิปนี้นะครับจะเป็นแนวทางตัวเลขนะครับเลขวิ่งนะครับ เลขวิ่งนี่ถือว่าเขาหลายสำนักนะครับ เกือบยี่สิบสำนัก แอดวิไลจะมาสรุปให้ เอฟ ซี ทางช่องได้เบิ่งนะครับ ว่ามีสำนักใดแน่นะครับ ถือว่าเขาหลายสำนักเลย สำหรับเลขวิ่งครับงวดนี้ สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมาหลังรัฐบาลประกาศผล ครับเป็นที่เรียบร้อย หากก่อนอื่นแอดวิไลก็ต้องขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ที่โชคที่หมานนะครับ สำหรับผู้บ่โชคบ่หมานบ่เป็นหยังนะครับ งวดหน้าเฮาว่ากันใหม่หนึ่งกรกฎาคมครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ
จ้าก่อน
อ่ะน้องเดียสวัสดีจ้า
จ้าก่อน จ้าก่อน
สวัสดีจ้า
จ้าบอกจ้าด้วย
สวัสดีจ้า
จ้า
สวัสดีจ้า เอฟ ซีเร็ว
จ้า บอกไปดูจ้าก่อน
bye bye เอฟ ซี เร็ว bye bye
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายจุ๊บก่อนจุ๊บ
อ่าเก่งมากเลย
เลือดออก เลือดออกยังเลือดออกยัง ไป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  ไปลงไป
อ่าหลานหน่อยมาเล่นน้ำกันนะครับ
ไปให้น้องขับเอาเองก่อน
น้อง น้องหน้าเดียกับน้องไลออนกับน้องผู้ผา
ไปเร็ว ไป
นะครับ อ่าเป็นมาเล่นน้ำกันนะครับเลิกเรียนแล้วนะครับ
ไปเร็วไปไปไปบ้านเราตั้งอยู่แล้ว
เอาครับแอดวิไลจะสรุปให้เบิ้งครับงวดหน้าเขาจะได้เบิ้งเป็นบรรทัดฐานนะครับ เรื่องของตัวเลขแนวทางนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เด้อครับ ให้กำลังแรงใจแอดวิไลนำนะครับ ให้กำลังแรงใจนักคำนวณจากสำนักต่างๆนำที่เพิ่นส่งตัวเลขแนวทางมาให้ แอดวิไลสรุปให้เบิ้งไปแล้วนะครับสำนักที่เขาที่แตกนะครับ ก็เข้าเกือบสิบสำนักอยู่นะครับแปดเก้าสำนักนะครับแต่ว่าเลขวิ่งนี่เกือบยี่สิบสำนักนะครับเดี๋ยวแอดวิไลจะ มาไล่เลี่ยงสรุปให้เบิ้งหลังรัฐบาลประกาศผลนะครับ อ่ะอันนี้บ่เข้าแต่ว่าแอดวิไลเอามา มา สรุปให้เบิ้งครับก็คือซองล่างสายพอ เด่นเก้านะครับแต่เก้าสองแต่ว่าขึ้นบนนะครับ เอฟ ซี แต่ว่าแนวทางเป็นล่างนะครับ ซองล่างสายพอวิ่งเก้า แตกเก้าสองบนนะครับแต่ว่าเป็นล่างเลยเอามาให้ เอฟ ซี เบิ่งซื่อๆนะครับ ความน่าเสียดายนะครับเพราะว่า นี่ครับบางเทียบางที่เหตุผลที่เฮาแยกบนแยกล่างนะครับ หาลังเทียนะครับกะ เป็นคำถามคือกันว่าแนวทางรัฐบาลไทย อ่าเพราะว่ามันมีบนมีล่างนะครับถ้าแยกก็คือแบบนี้เลยนะครับอ่าเก้า มาแตกเก้าสองบนแต่ว่าแนวทางของ อ่าซองล่างสายพอเพิ่นเป็นล่างนะครับเอามาให้เบิ้งซื่อๆนะครับมาเปรียบเทียบให้เบิ้งซื่อๆเริ่มจากสำนักแรกนะครับเลขวิ่งอนงลักษ์นะครับเด่นล่างอย่างเดียวปรากฏว่าล่างแตกศูนย์หก ปรากฏว่าศูนย์มานะครับอ่านี่คืออนงลักษ์นะครับศูนย์มานะครับต่อไปนะครับเอาเร็วจังน้อยเพราะว่า สำหรับล่างนี่หลายสำนักนะครับอ่าสรุปให้เบื้องหลังรัฐบาลประกาศผลอสินนะครับล่างอย่างเดียว ครับมีแต่เฉพาะศูนย์สามกับศูนย์สี่ ไม่มีศูนย์หกนะครับปรากฏว่า ศูนย์มาเต็มๆนะครับล่างแตกศูนย์หก นี่คืออสินนะครับติดตามตอนต่อไป ต่อมาครับแนวทางของแม่เกสร เด่นบนล่างนะครับ <coughs> เด่นบนล่าง ปรากฏว่านะครับ อ่าเก้ามา อ่าบนสองมาบนนะครับปรากฏว่ามาทั้งสองตัว กอดข้อกันมาเลยนะครับเพราะว่าชุดบนแตกสามเก้าสอง นี่คือแนวทางของอ่าเลขเด่นแม่เกสรนะครับ ต่อไป อ่าล่างแม่นิดนะครับ อ่าล่างแตกศูนย์หกปรากฏว่าเลขเด่นแม่นิดมานะครับมาที่หกนะครับ อ่าสุดจับคู่หลุดไปนะครับ อ่าสุดจับคู่หลุดนะครับแต่ว่าเลขเด่นยังมานะครับหกมาให้เห็นอยู่นะครับ ต่อไปเซียนน้องใหม่เมืองระยองครับงวดนี้ เก้าอยู่บนนะครับนี่คือสรุปเฉพาะเลขวิ่งนะครับ เอฟ ซี ต้องเข้าใจ สรุปเฉพาะเลขวิ่งที่เข่านะครับน้องใหม่เมืองระยองเก้าอยู่บนนะครับ อ่า ต่อมาคนนอนทุ่งนะครับ อ่า สองลงล่างอ่าขออภัยครับสองอยู่บนนะครับแนวทางชุดบนแตก อ่าเก้าสอง อ่ามาบนนะครับสำหรับเลขวิ่งคนนอนทุ่ง อ่านี่คือสรุปเลขวิ่งนะครับน้องฟ้างามบนล่างนะครับ ศูนย์ ลงล่างนะครับ อ่าเลขวิ่งนะครับสรุปเลขวิ่งที่มานะครับ อ่า มีเฉพาะศูนย์หนึ่งนะครับ ต่อไป อ่าแนวทางของคนมักเลขนะครับ แนวทาง อ่าบนเก้าสองปรากฏว่าเลขวิ่งนะครับเก้ามานะครับคนมักเลขนะครับ เข้าเกือบยี่สิบสำนักนะครับเฉพาะเลขวิ่ง เลยเอามาสรุปให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งกันอผู้เวียง นะครับ เก้าก็มาบนเหมือนกันนะครับเนี่ย อ่าอผู้เวียงกับมาเฉพาะเลขวิ่งงวดนี้นะครับ อ่าต่อไปนะครับ อ่าต่อไปนะครับ อ่าขออภัยอ่าคนมักเลขสรุปไปแล้ว นะครับต่อไปครับ อ่าเซียนนนสาวเอ นะครับ อ่าน่าเสียดายนะครับ เอฟ ซี มาเฉพาะเลขวิ่งเหมือนกัน อ่าเก้ามานะครับบน มีเฉพาะเก้าหก เก้าห้านะครับไม่มีเก้าสอง น่าเสียดายนะครับต่อไป คนเมืองเพชร นะครับ ล่างนะครับมาเฉพาะเลขวิ่งนะครับมาเฉพาะหกนะครับคนเมืองเพชร อ่าสุดจับคู่ลุดไปนะครับ สำหรับคนเมืองเพชรต่อไปนะครับ อ่าชุดบนวิ่งหกลองเก้า สำหรับชุดบนนะครับมีเฉพาะเก้าหก นะครับไม่มีเก้าสองแต่เลขวิ่งมาตัวรอง อ่ายังมาเก้าอยู่นะครับสำหรับคนเมืองเพชร คลิปนี้เป็นคลิปสรุปเลขวิ่งนะครับสรุปเลขวิ่งนะครับต่อไปเซียนสอสลับเงินพารวยนะครับ อ่าเด่นบนล่าง เจ็ดห้าเก้านะครับปรากฏว่าเก้าอยู่บนนะครับยังไม่หลุดเหมือนกันนะครับนี่คือเซียนสอสลับเงินพารวยนะครับ เก้ายังมาอยู่นะครับบนนะครับ ต่อไป สายด่วนแม่เกสร นะครับล่างอย่างเดียว รูดสองกับหกนะครับปรากฏว่าหกมานะครับนี่คือแอดวิไลสรุปให้ช่วง มือเช้านี่เองนะครับเช้าวันหวยออกนี่เองนะครับต่อไป ต่อไปครับ ต่อไปเป็นแนวทางของวิไลให้โชคนะครับ เด่นวิ่งเก้ากับศูนย์นะครับอ่าของแอดวิไลมีเฉพาะเก้าสี่เก้าสามเก้าห้า ขาดเฉพาะเก้าสองนะครับเสียแต้มเดียวนะครับ เพราะว่าหลักหน่วยนะครับแอดวิไลจะมีสาม สี่ ห้านะครับบ่มีสอง ก็เลย เฮ็ดให้พลาดโอกาสไปนะครับแต่เลขวิ่งของแอดวิไลก็ยังมาอยู่ครับเสียแต้มเดียวครับเก้าสาม แนวทางชุดบนแตกเก้าสองนะครับ อ่า เสียแต้มเดียวนะครับ อ่ะเอาไหมครับงวดหน้าแอดวิไลคำนวณให้ไหม นะครับงวดนี้ก็แค่เฉียดฉิวนะครับ เก้าสามแตกเก้าสองนะครับ น่าเสียดาย อ่ะเดี๋ยวครับศูนย์ห้านี่ ศูนย์สี่ ศูนย์สามนะครับเพราะว่าแอดวิไลคิดว่าศูนย์มานะครับก็เลย มาเป็นเก้าสองต่อไป เป็นแนวทางเลขดับของแม่นิดกทม อ่าชุดล่างแตก ศูนย์ หก อ่าถือว่าเอาอยู่นะครับ อ่าถือว่าเอาอยู่นะครับไม่มีศูนย์หกนะครับ ยังบหลุดนะครับสำหรับเลขดับแม่นิดกทมนะครับยังบหลุด ต่อไปครับ อ่าดับล่างพ่อกล้วย นะครับ ไม่มีเหมือนกันครับศูนย์หกมีแต่ศูนย์สี่นะครับที่ติดศูนย์แล้วก็ สองศูนย์แค่นั้น อ่าถือว่า ศูนย์หก อ่าบอมาอีหลีนะครับชุดประหยัดต้นทุนนะครับถือว่าเอาอยู่เหมือนกันนะครับ นี่คือตัวเลขแนวทางดับ ล่างของพ่อกล้วยนะครับ อ่า เราก็ติดตามกันต่อไป ชุดประหยัดต้นทุนนะครับ นี่คือแอดวิไลสรุปให้เบิ้งนะครับคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทางช่องนะครับ เลขวิ่ง แล้วก็เลขดับของพ่อกล้วยกับของแม่นิดนะครับ ถือว่าดับอยู่อีกแล้วนะครับของพ่ออ่าพ่อกล้วยกับแม่นิดนะครับยังบหลุดนะครับ อ่าเกือบยี่สิบสำนักนะครับเฉพาะเลขวิ่งที่เข้างวดนี้นะครับเอามาสรุปให้ เอฟ ซี ทางช่องได้เบิ้งเป็นบรรทัดฐาน เขาจะได้เบิ้งเป็นแนวทางในงวดต่อไป อาคลิปนี้จากลากันไปอยู่ดีมีแห้งสวัสดีครับ